ชิมหมกปลาปึง อยู่ที่ตลาดธวัชบุรีนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ๋ยนะฮะเดี๋ยว ได้แล้วป่ะ
ได้แล้ว
โอ้แนวกินหลากหลายแจวกับมีไอ้ห่อแจวกับมี
โอ้มีหลากหลาย
ข้อหมูย่างกับมี
เอามาเลยแซว มันหลายเลยดิหลายเลยดิ
เอามีอะไรเนี่ยหลายโพดเลยเนี่ยไป
เดี๋ยวกินมาเบิด
แนวกินมาเบิดไป
ไป
เอาปิ้งปลาย่างอ่อนซ้อนนี่พี่น้องเอ๋ยนะตลาด แนวกินยามเช้า เมาท้องมื้อนี้
มีแต่แนวแซ่บๆครับผม
มีแต่แนวแซ่บๆนะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามากับบาโบอีกแล้วท่านผู้ชมเอ๋ย
ครับผม
มา อ่ามาอยู่จังหวัด ร้อยเอ็ดท่านผู้ชมเอ๋ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ๋ยนะอยู่ด้านหน้าของบาโบจะเป็น
แมน
หอโหวตเด้อพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โหเห็นคือจังรูปยังไง
ฮอโหวต ฮะ
เพิ่นเป่าเองก่อนนะ
อ่า
แบบเครื่อง
โหวตเด้
โหวตมันนะ
เออ ก็ก็สิแม่นโหวตตัว
คือ เพิ่นจะใช้เป่าแบบว่าเครื่องดนตรีน่ะนะของอีสานนะไอ้อ้าโถพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
แมน อ่า อ่าสวยงามโดดเด่นขนาด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้มาจาก
อ่า
หนองคายอุดรธานีนะฮะแล้วมาฮอดจุดนี้นะฮะ
อ่า
จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ แล้วก็เป้าหมายของเขาจะไปที่จังหวัดยโสธรนะฮะ
อ่า
สวัสดีท่านไทยอีกทีนึงนะครับเด้อนะครับท่านผู้ชมไทยที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะฮะหรือว่าแรงงานไทยที่ไปทำงานที่ต่างประเทศนะฮะ
อ่า
คนจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะคิดฮอดบ้านแน่บ่เนาะคิดฮอดบ้านแน่บ่เนาะบ่ท่องเคยมาอยู่บ่เนี่ย
แมน อันนี้ก็ก็สิเป็นรอบสองเด้
รอบสอง
แมน
เคยขึ้นไปข้างเทิงอยู่บ่
เคยเพราะว่าบาบูบาบูพาขึ้นไปแล้วตอนนั้น
โอ้ พาขึ้นไปตอนนั้นเนาะ
น่ะ เออน่าจะประมาณปีสองปีหลังนี่แหละ
หอโหวตนะฮะบึงพระรานชัยนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
เออ แมน ปาด
มีความดีใจหลายนะฮะและก็มีความตื่นเต้นนะฮะที่ได้มาเห็น
อืม
ต่างจังหวัดของประเทศไทย
แมน
นี่ก็ที่ว่าเขาสู่ฤดูหนาวแล้วพี่น้องเอ๋ยนะมันนี้อากาศหนาวหนาวเนี่ยนะฮะโอ
แมน เย็นเย็นยามช่วงช่วงเช้าเช้านะท่านผู้ชมเอ้ย
้
เย็นแห้ง
และก็จะมีตรงกลางอ่าเป็นวงเวียนเนี่ย
โอ้วงเวียนต้นนี้เนี่ยบ่
วงเวียนเป็นรูปเหมือนรูปรูปยังไงเนี่ย มองไกลๆก็ยังรูปแค้นแต่มองรูปแค้นเนี่ย
แต่ว่าบ่แม่นรูปแคนเป็นรูปอหย่างท่านผู้ชมรูปโหวตบ่หรืออหย่างนี่
นี่นี่เบิ่งก่อนเพิ่นโหวตไว้
เออก็สิแม่นตัว
โอ้เป็นเครื่องดนตรีได้
เออเครื่องดนตรี
นี่เอามาตรงนี้กันพี่น้องเอ๋ยนะฮะเราจะวนจากตรงนี้นะ
นี่เป็นวงเวียนน้อยๆท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ฟังเขาเขาไปในเมืองวะนะ
อ่า ป้าอันนี้คือถนนหนทางใน ตัวเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ๋ย
โอ้โหบรรยากาศยามเช้าๆท่านผู้ชมเอ้ย เวลานี่ก็สิประมาณอ่าเจ็ดโมงกว่าท่านผู้ชมเอ้ย
นี่ฮะเจ็ดโมงกว่านะเป็นเวลาเร่งด่วนนี่พี่น้องเอ๋ยนะสวัสดีทักทายทุกท่านอีกทีนึงกันแล้วกันตอนนี้อยู่ที่ร้อยเอ็ดมากับบ่าวทองพากันมานะฮะอยากจะเห็นนะฮะกะได้มีโอกาสถ่ายคลิปวิดีโอฝากตอนทุกท่านนะฮะ
อ่า แม่น อ่า แม่น
อ่าหลายๆคนหลายท่านอาจจะบอกได้ว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับการเดินทางในประเทศไทยแต่มันเป็นเรื่องที่พวกเราสักคนเห็นแล้วตื่นเต้นนะเพราะว่า
แม่นแม่นแม่น
ความฝันก็อยากมาประเทศไทยเนี่ยอยากไปหลายๆจังหวัดของประเทศไทยนะวันนี้ก็ถือว่าบันทึกไว้อีก
อ่า
หนึ่งเหตุการณ์หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งสตอรี่นะครับ
แม่น
จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ๋ยบ่าวทอง โอ
สุดยอดขนาดจังหวัดร้อยเอ็ดนะท่านผู้ชมถนนหนทางก็ยังดีขนาดเลยในตัวเมืองแม่น
้ ดีบ่อ้าย โอ้โหด้านหลังเขาจะเป็นถนนหมายเลขยี่สิบสามเด้อพี่น้องเด้อนะฮะมุ่งหน้าไปทางยโสธรนะฮะอุบลราชธานี
อ่า อ่า
นะครับลองเบิ่งกันไปพี่น้องลองเบิ่งกันไป
จุดหมายปลายทางเขาก็ไปยโสอีกท่านผู้ชมเพราะว่าเขาก็สิไปหลายจังหวัดนะท่านผู้ชมไปต่อไปต่อท่านผู้ชมเบิ่งถนนหนทางของจังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โห
อืม ถนนหมายเลขยี่สิบสามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
แม่น
นี
อ๋อ่มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก
เจ้าหน้าที่ อำนวยความสะดวกพี่น้องเอ๋ยนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แม่นเพราะว่าตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเร่งด่วนเด้
ยามเช้าๆเนี่ยเขาโรงเรียนเนี่ยฮะอ่าสถานที่ราชการนำแน่
แม่น อ่าแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ
โอ้
อ่ามันสิย้อนแสงไปจักหน่อยท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่าตอนนี้
ย้อนแสงว่า
อ่าตอนนี้เฮาก็สิมุ่งหน้าไปทางยโสธรท่านผู้ชมเอ้ย
ยโสธรเมืองบั้งไฟโก้นะฮะ
แม่นเมืองอ่าหยังกะ
เมืองยังไง
มันจะมีอ่าพญาคางคก
พญาคันคก
เออตัวใหญ่ๆท่านผู้ชมเอ้ยแม่นพญาคันคาก
พญาเขียนขากเรียกว่าไง เออบ่าลานพญาแถน
อ่าแล้วก็สิมีอ่ากองข้าวน้อยบ่แท้นั้น
มีกล่องขน้อยค่าแม่นะฮะมีเรื่องเล่าของ
อ่าข้าวน้อยกองข้าวน้อยข้าแม่
ประวัติจังหวัดยโสธรเนี่ยฮะขึ้นชื่อได้ว่ายโสธรก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะหนึ่งจังหวัดนะฮะที่แต่ก่อนแยกตัวออกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีมันว่า
อ่า
แต่ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดแล้วพี่น้องตามไปบอกทางยโสธรตรงไปเนี่ยถนนหมายเลขยี่สิบสาม
อ่า
โอ้พี่น้องเอ้ยนะฮะก็ถือว่ามีความยินดีมีความดีใจนะเดี๋ยวมาเห็นเนี่ย
แม่น
หลายๆครั้งที่เดินทางไปไสกันแล้วแต่นะอยากบันทึกภาพไว้เป็นสตอรี่นะฮะเก็บไว้ในเรื่องเล่านะฮะเขาเข้าเนี่ยมือหนาอ่าอย่าไปสิบปียี่สิบปีหน้าเนี่ยเขาอาจจะบ่มีโอกาสได้มา
แม่น แม่น
การจะเบิ่งภาพเหตุการณ์นี้หรือว่าอาจจะได้มาแต่ว่าอ่าเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะก็สิได้เบิ่งตามคลิปวิดีโอของเฮาเด้
โอ้ ตามที่เบิ่งนี่อีกห้าปีสิบปีหน้าเนี่ยข้างหน้านี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่เด้อนี่เพราะว่า
โอ้ ว่าสันว่า
เออประเทศไทยมันพัฒนาไปเรื่อยๆเด้
พัฒนาไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือจังหวัดร้อยเอ็ดกันแล้วกันเนี่ยจากร้อยเอ็ดเขาจะไปยโสธรนะฮะจะไปถ่ายภาพบรรยากาศทุ่งไร่และทุ่งนานะฮะ
แม่นยังไม่หยุดยั้ง อ่า แม่น
ฝากความคิดหน่อยคิดถึงให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเขาไปไสมาไสเนี่ย
อ่า
นี่คือประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อโอ้
ไปแต่ละจังหวัดนะสิบันทึกภาพบันทึกวิดีโอเก็บไว้ท่านผู้ชมเพื่อวันใดวันหนึ่งเรากลับบ้านเฒ่าแก่ชราเออก็จะได้เบิ่งรูปภาพหรือว่าวิดีโอที่เราได้ถ่ายบันทึกไว้เบิ่งย้อนหลังท่านผู้ชมโอ้
แบบนั้นเนาะไอ้เนาะโอ
แม่น้
ข้างหน้ามีคนยังห่วยๆเนาะพี่น้องเอ้ยนะฮะ
น่าจะเป็นไก่ย่างมั้ง
ไก่ย่างนะอยากกินหมกป่าเด้พี่น้องเอ้ยนะแจ้งพิกัดให้เด้อใครเห็นสถานที่ใดมีขายหมกป่าเนาะ
อ่า แม่น อยากกินหมกปลาหมกฮวกไปจั่งซั้นนะ
หมกควกห้วยไอ้กินเป็นแต่แซ่บแท้
อา เอ้า แซ่บแหล้วหมกฮวกนี่บ่ได้กินโดนเติบเดะ
หมกควกผมเรากินได้
ฮะ
หมกกบผมเราบ่กินเด้
ว่าหมกกบก็แซ่บคือกันเดะ
แซ่บเหมือนกันมา
แม่น
โอ
หมกกบ
้
แต่ว่ามันก็แล้วแต่ผู้มัก โอ้
ตลาดจอดเบิ่งซะก่อนนะ
ตลาด
อ๋อพี่น้องขอจอดจักคราวกันเด้อ พี่น้องครับเนี่ยจากตัวเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยออกมาทางทวัดบุรีเนาะพี่น้องเนาะ
อา
พาบ่าวทองมาเบิ่งเนี่ยบนถนนหมายเลขเก้าสามนี่บ่าวทอง
เออ
โอ้ย้
โอ ย ถนนหนทางทำไมนุ่มนิ่มนวลขนาดท่านผู้ชมเอย
เนี่ยไปไสมาไสกันแล้วแต่นะพี่น้องเนาะในเขตพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะฮะ
เออ
ถนนหมายเลขเก้าสามให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเด้
อา
นะ เดี๋ยวเนี่ยพี่น้องตามไปบอกทางเสรภูมิตรงไปนะอำเภอโพนทองนะฮะ
อา
อาจสามารถเนี่ยฮะ เราจะออกมาตรงนี้นะฮะทางไหลทางเบิ่งว่ามันคลายยังโอ้ศูนย์รวม วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ย
อา
ตลาดเนี่ยเนี่ย
โอ้ ตลาดติ
โอ้อย่างเราไปเล่นตลาดจังหน่อยก่อนนะ
โอ้
เพื่อมีแนวกินแนวแสบแนวนัว ถึกอกถึกใจก็ว่ากันไป
อา โอ้ตลาด
เดี๋ยว
ตลาดใหญ่คือ คือกันเดะนี่
จะหาหมองจอดรถซะก่อนนาย
ตลาดชุมชนบ่เนี่ย
สี่เมียเนี่ยอ่ะสี่เมียเนี่ยต้องไปยางเลาะเบิ่งก่อนหาอะไรกินแสบถึกใจ
อา
นะ
แม่น ท่านผู้ชม เดี๋ยวโจ๊ะไว้ก่อน
จบไว้สักก่อนบ่ต้องแล้วปะ พี่น้องครับหลังจากที่บาวโบเนี่ยจอดรถนะแล้วก็ลงมาเนี่ยหลังจากที่ออกมาจากเมืองอ่าร้อยเอ็ดนะฮะตอนนี้มาที่ตลาดพี่น้องเลยนะ หาซื้อแนวกินเนาะ อันนี้เป็นตลาดพี่น้องก็จะเป็นตลาดอีหยังเนี่ย โอ้มีแนวกินหลากหลาย นี่นี่ห่อใบตอง พี่น้องเลยนะฮะเดี๋ยวก่อน มาถามสื่อใบตองแล้วก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
โอ้ ไม่ค่านี่มกยังไม่ค่า
อ่ามีไก่ใส่ปีกับหน่อไม้ใส่หมูจับ
โอ้อาจารย์จะกินยัง
มันมีหยังแหน่นี่
มียังนะ เรามีมกทำไมเสปี
โอ้
แล้ว มกปลาดุก
เอาตัวใด
เอา ปลาดุกอาจารย์
ปลาดุกไม่ไม่จักบาท
เอาปลาดุก
ปลาดุกใหม่ยักษ์บาท
หกสิบบาท
หกสิบบาท เอาเอามาเอง พาวาซองมาซื้อปลาดุกข้าวเหนียวเนี่ยอาจารย์
อันนี้ไม่จักบาท ยี่สิบบาท เก้าบาท
โอ้ เอาแล้วว่า เราไปมาซื้อก่อน มาซื้อแนวกินเนี่ยอยู่ที่ตลาดพี่น้องเอ้ยนะฮะหลังจากที่เดินทางมาตั้งแต่ ตั้งแต่ที่เมืองอุดรนะฮะเมืองเมืองร้อยเอ็ดนะฮะเอา พี่น้องครับเป็นสถานการณ์มาเพิ่นมีหยังแสบนัวนะครับซื้อไก่ย่างไปกินแล้วก็สิเดินทางต่อเนาะ อ้าวบ่าวทองตัวนี้
มกปลาปึง
มกปลาปึงว่าซั่น
จังเป็นปลาอย่างปลาปึง
เป็นเป็นตัวจะไหนไหมครับปลาปึงเนี่ย
ตัวใหญ่ๆเนี่ยหลายๆล่ะจ้า
ตัวใหญ่เหนือหลายว่าซั่นเนี่ยเอาลองเบิ่งปลาปึง บ่สองมกบ่อาจารย์
หื
บ่สองมกบ่
เอาต้องมกป่ะ
แมนเอาสองมก
เอา เอาต้องมกนะครับ
เยี่ยมเงินเจ้าเนี่ย ซื้อนะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทสองมก
บาท
พี่น้องเอ้ยนะชิลองชิมมกปลาปึง อยู่ที่ตลาดทวัดบุรีนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยนะฮะเดี๋ยว ได้แล้วป่ะ
ได้แล้ว
โอ้แนวกินหลากหลายแจวกับมีไอ้ฮอแจวกับมี
โอ้มีหลากหลาย
ข้อหมูย่างกับมี
เอามาเลยแจว มันหลายเลยดิหลายเลยดิ
เอามีอะไรหลายโพดเลยเด้ไป
เดี๋ยวกินมาเบิด
แนวกินมาเบิดไป
ไป
เอาปิ้งปลาย่างอ่อนซ้อนนี่พี่น้องเอ้ยนะตลาด แนวกินยามเช้า เมาท้องมื้อนี้
มีแต่แนวแซ่บๆครับผม
มีแต่แนวแซ่บๆนะฮะ ไป
ได้หลายแล้วปะ
ไป
เบิด
เห็นอะไรก็อยากพี่น้องเอ้ยนะฮะมื้อนี้บ่าวกับบ่าวทองก็ถือได้ว่าพากันเดินทางมานะฮะบนถนนหมายเลขยี่สิบสามนะฮะจากเมืองร้อยเอ็ดนะฮะมาที่ตลาดทวัดบุรีนะฮะว่าซั่นนะฮะซื้อแนวกินกับบ่าวทอง
แมน
ปลาปึงมื้อนี้
ปลาปึงลองเบิ้งเป็นจังไดปลาปึง
นะฮะ ลองเบิ่งบ่าวทองสิพาไปกินปลาปึงพี่น้องเอ๋ยนะการเดินทางของพวกเราสองคนมื้อนี้ก็ถือได้ว่า ยังบ่ทันได้เวียกได้งานอยู่ไอ้
แมน
ยังบ่ทันได้ไปได้งานอยู่นะไปยโสธร
อยากเข่าแล้ว
เรากินข้าวก่อนเนาะ
อ่า
โอ้น้ำก็มีเฮามีน้ำกินอยู่บ่
มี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 อยู่แต่วันไปเย็นกัน
พี่น้องเอ๋ยนะไปตลาดมานะ ไปต้องไป สิ่งที่เราตามหาพี่น้องเอ๋ยนะพอแล้วมกปลาเนี่ยฮะหลังจากที่เดินทางกับบ่าวทองเนาะ
แมน
อยากกินมกปลาอยากกินมกปลามื้อนี้ ฮะ
มาต่างจังหวัดต้องกินหมกป่าดิ
มกปลา
หมกป่าหมกฮวกแต่มาฮวกนะฮะยากบ่มีแล้ว
ใส่ได้โอ้สมัยเนาะไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันพี่น้องเอ๋ย
อ่า ไป
จากตลาดพี่น้องเอ๋ยนะฮะกับบ่าวทองมื้อนี้นะ เมื่อกี้เขาขับมาแวะตลาดหน่อยเนาะ
นี่ท่านผู้ชมเลยหลังจากมาตั้งแต่ ในตัวเมือง มาเห็นตลาดบาโบแล้วก็พาแวะตลาดท่านผู้ชมเลย
อืม ตลาดทวัดบุรีเพิ่นว่า
อ่า
เนี่ยออกมาจากร้อยเอ็ดบ่ไกลเลยพี่น้องเอ้ย เป็นอำเภอหนึ่งนะ
อ่า ได้ได้กับข้าวกับปลาแล้วท่านผู้ชมเดินทางต่อ
อ้าว ไปต่อวันนี้เราไปหาจอดกินข้าวหม่องไหนหม่องหนึ่งเนาะไอ้เนาะ
อ่า แมน
กลางทางก็แล้วกันนะ
แมน
โอ้ ตลาดแนวกินบ้านนอกพี่น้องเอ้ยนะฮะต่างจังหวัดนะเฮาเฮาบ่ได้บอกว่าบ้านนอกเพราะเฮาก็บ้านนอกกว่าเด้
มี อ่า มีแต่แนวแซ่บๆเลยท่านผู้ชมเลย
อำเภอทวัดบุรีนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
อ่า อ่า
ก็ถือได้ว่าถ้ามี เอฟ ซี คนไทยที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศนะเพิ่นคิดฮอดบ้านนะ
อ่า
เพิ่นเห็นถนนทางไปบ้านเพิ่นเพิ่นก็ดีใจดีใจเด้อ้าย
เอาดีใจแหล้วเพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านก็เห็นคลิปนี่ก็ห่วยก็ซ้ำซับกับอยู่บ้าน้แล้ว
นะ โอ ซ้ำกับได้มาบ้านหน่อยเนาะโอ้
แม่น
อาดนะพี่น้องเอ้ยนะฮะถนนหมายเลขยี่สิบสามออกจากทวัดบุรีนะมุ่งหน้าไปที่ยโสธรนะฮะ
อ่า
ก็ถือได้ว่าเดี๋ยวจะจอดกินข้าวกินน้ำสักก่อนพี่น้องเอ้ยฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะ
แม่น
ท่านใดที่มาและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเขาสองคนกันแล้วกันนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญซอยสนับสนุนพวกเขาโดยการปรากฏข่าวโฆษณากันแล้วกันบ่าวทอง
อ่าสวัสดีครับ
นะ สวัสดีครับตรงไหนตรงหน้าพอกันเด้อพี่น้องเด้อ
แมนแมนแมน
โอ้ไอ้ทองเอ้ย